สบายดีทุกข์สวัสดีพ่อพี่น้องสบายดีตอนเช้าเช้าวันนี้ไว้สิเข้าเมืองนะหาซื้อน้ำมันรถมาถ่ายห,หน้าน้ำมันถ่ายหน้า,นาไปก็พ้อยแม่เนี่ยเดยไปนี่สิแว่จบแม่ตู้คนว่าข้อไปห้องหมอว่าค่อยหากระมาตะป้าทุกคนเลยค่อยดีได้หูจักมาตะป้าเลยสิบคนคนเราข้อเจ้าว่าเอาไปห้องหมอว่าใส่ออกซิเมื่อวานนี้เดี๋ยคอยกับพี่หูว่าเป็นได้เลย่ะวันนี้ไปสิแว่จบ ถ้าเบิ่งไปเดียวก็เฮาก็สิไปเลยติดตามมากรันบักมมาปุมั่นไจ้ถ่ายแล้วถ่ายนี่น้ยามสาแดดได้มื้อนี้นะโอ้ยฝนสิตกหรือบ่โหลสดีสบดี สบายดีบ่าวคไทยน้อยกินฮอดเอฟซีอยู่บ่กินฮอดอันนี้ว่าสูตรเมืองนะซื้อขันยาเด้วยเลยเป็นฮ้อนนะยังขาแม่สุควันสิไปนำทุกคนเลยป็นกดะสิไปเมืองเาล่ะชินมันไนา้นมันไถนา พี่พ่อเราส่งทุกไปซื้อน้ำมันซื้อทุกตติมนี่ทุกคนเลยเจ้าครับบอมาหอดเลยทุกอยู่บนถายมันเลยเฮนเลยฮามหเอ แม่สะคันธ์จ้ะลงรถมาเลยเดี๋ยวพระเจ้าชิพายกับเ้าไปหาซื้อเครื่องทุกคนนะบรรยากาศุมคของพระเจ้าเข้าตลาดคนขาวไทยน้อยมีฮันเกิลมันเนาะเท้ากันแล้ว ตลาดตรงนี้เขาอีแมงเป็นข้าว่้าทุ้คนเลยจากอยูไสโดอกเราว่าวหนําไปอันตัดผมส่งม่หน่อยนึงออกมาแต่ปะจะเป็นหน้าเป็นตากว่น bộ thôi, nữa thôi rồi hả? biết được đấy biết được chưa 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 chưa ทาตอนเฮาทัก่กินแม่พักนะฟังน่โอ้แบบนั้นและพอจะไปทางไหนทุกคนเลยเจ้าไปหาซื้อเครื่องเห็นยูเห็นยู <c ười> <c ười> ฝากกันจะหาซีเคื่อนซฟองทนะ่อนเลยจ้ากิ้มๆิมิดว่ามีมัดรอ <c oughs> จากอืมเสียกำนมั้

Gay mô cái mọi cái tên. Nhông gay móng mặt cái là khó lắm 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 ăn lắm khó có khó lắm khó lắm khó lắm khó เดี๋ยวไปเอาปูอีกก้อนทุกคนเลยเพราสิไปจอบไม่น่าเท่านะเขาเจ้าเมื่อเลยเดี๋ยวเมื่อเบิ่งย์นเพื่อนหมดละเพราะว่าตอนมาพบเพิ่นอยู่ท่าเป็นออดแต่ห้องหมอเขาเจ้าขี้ินจั๊กมากว่ะไก่ปนนี้เหละพากันเข้าไปหากินข้าวก่อนหาชมเพิ่นไปหอากินข้าวเครื่องของก็กงกงงกได้ได

ขอเมื่อจะได้คยพวกขยู่ทางได้จบใช่งพแม่สร้างเนี่กินัได้นะกินเนี่ยแซ่บเลยนะมาท้ำดูสายเม์บอกขี่รถนะฮะเมยบอกี่รถนะว่าวีเป็นเชอรอกซีเมยบหนะดีเป็นเอร์อกซีว่าดีเป็นเชอร์อกซีก็เห็นื่อแม่าเนี่ยกบอก มันมีสองกุ้มสองกุ้มอีกผู้นึกเนี่ยส่งไปสวัสด์ส่งไปแสแพาส่งส่งตัวไปต่ออีกนี่มาเทร็เป็นนี่ซุปสำหรับคุณวิกิลิฟอาได้กินละลายได้เป็นตุย

ตีเห้า,า,าตีง่ายในอหุนต้องสนทุกคนเลยต้องซื้อเอ,อ,สสอ,อ้น้ำสดไปอบมาเือได้ลืม,มา,อ,อ,าอ่อนมาเืเขาไปคิดแค่มาจอ่อ,อนได้มเมืเอ่อนเลย Ờ chào chào xem về hết mọi người chết nói đây. Xem, đây nè bây xem bọn đi kìm đường móng mặt không đường mặt kìm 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 đường mặt กอนในน้ำมันต้องทงีเดีวด็ดาัรหักอรนึ่งแสนสามสิบพัน,นอันนี้เป็นค้าอาหารผมชิ้นจานชินสองจานแล้วกน้ำต้ม มีผักมียาแสนสามสิบพันสองกว่าบาทประมาณนี้แ่ะป่ะเดินทางต่อไปนี่ขิข้าวอินมก็ได้ใส่พอไปใช่ทาง่อนะแต่ปุยก่อนไปนี่เดดฮอนแล้วด้บานี้่ปเดี๋ยวเอาปุยก่อนทุกคนฮะสอบใครตไหรหกแสนเช่าหกแสนเชาเอาไปสอบนี่ Phải, à. Mà sọp này. Ao. đi Mà khương, mà khương. Nhỏ mẹ. <laughs> nhỏ khói đây. Nhỏ này. nhỏ hay nha. Thứ <laughs> là sọp xọ sọp cái đầy Ồ, oh, ok. Hả? Bảo. Bảo này có bỏ lẽ Xe tài nhỏ hay nè <vậy>. ha? <laughs> đấy ือบก็ยังได้อยูู่นับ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 เือเโชว์ขึ้นบ่ฟอล์จเติมบ่ฟอใจเอง เาชงคืนพอยะนาะเอาน้ำมันาเลยเดี๋ยวซีเอาน้ำมันก่อนทุกคนซตุกนี่มันสิเท่าไหร่นี่สองสามี่นี่กางยามบ้าฟอ่นี่เาเอาใส่เต็มมัดซตุกนี่ทุกคน ตุกเงาป็นตุกตุกนึ่งสี่แสนปัจจุบันใจคาน้ำมันกันทุกคนเลซื้อสี่ทุกแปดแสได้สองทุกค่ะทุกเลยแล้วแปดแสได้สองทุกกอบะ่ หดีสี่ตุกสี่ตุกล้านแปดทุกคนสามพันตายจะไปซื้อบ่ามันเจ้านะอยู่มา่อไหเจอแล้วแล้วมาเพิ่อนเลยเกี่ยวเรื่องของขึ้นเพิ่อนก่อนทุกคนเลย นอนมันจะเป็นลมพยายามนี่มอม่งจะซื้อเท่าไหร่นี่นะบอกโอ้ไม่เพื่อทุกอย่างนะบอกูเอานะเอานะลี่ยนมาฟองก็ของบัานทุกคนเลยไม่ได้ซื้อประมาณนะซื้อแต่มะฮุ่งมากินมะฮุ่งเอาทุกคนเมื่อกี้นี้มาเอาเท่านี้ก็หาอ่าน้ำอ่างน้เป็นเครื่องเป็นของ เสาร์มย์นั่นนึงเดี๋ยวไปเจาะเบิง้งแม่ตูเมันก่อนเป็นนี่เลยพอค่อยก้าวมาตะปาก็บหูเก่าก็เิ่นไปห้องหมอกนะสัญญงไปกใกล้ๆน,นี่แหละเฮิรนก็ได้ขี้เข้าก็กินมาตะเมืองพอเพื่อทุกคนเลยดีหนเครื่องของข,องขึ้นไวเพิ่นเหาะเขาจะเอาวาวะนมะื่อันเนี่ยเพิ่นเมยไปห้องหมอกเดี๋ยวไปถามกุกปลาสาเหตุมันเป็นนี่เลยเพิ่นกับเซลเจาะเบื้งเพิ่นก่อน บรรยากาศบานตืวโอเคทุกนฝนหาเศร้าตกเมื่อกี้นี่นะฝนตกแต่ว่าตกมาแห้งเพราะแต่ดินซุมบ้านกับแบบบานดังเดิมกเก่าถื่ว่าพออยู่ทุกคนสบายมันมีไฟฟ้าเข้ามาหอดเลยสบายเลยไปมาสะดวกสบายมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ประมาณนี้แหละเสียแนวเดียวเส้นทางลำบากต่างต่น้าฝนแห้งเต็กทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ่ะคานไปเลยมวกเป็ดเย็นได้เหรอชุนเก่าเก่ากันเย็นเหรอเล้วเออ <laughs> ไปเขาเกตนะ โอ้ไปกินตำหุ่งอยู่หายกับแม่กับจักผ่านเกตโอ้โหเขียวเติมเติมทุกคนโอ้อยู่เหินจะเจอปะโอ้ lắp kho còn sốt sốt đó chưa sẵn thau à lắp khạc thế Ồ oh. bên đây <laughs> Mới Khai này này ใครเนีล่ะโอ้ยเล็ดมาแต่ป่าว่านี่เลยเขาเป็นไปห้องมองว่ะเฮ้ยเขาใส่ชโลมเขาบอกเออนอนคืนนึง่งเขาไม่มาเขาไม่มา,า,มมาสามมือ้อขอสามมือ้อเันนี้คือมากะนะจ๊ะไอ้นี่เายุน้ำเออเขาไปใช่ไหมไปเป็นตัวเพลงคือเออคือก็คายโชว์ คนกำันอนอคอนคนสอดสอดเนกันมามห้่ขนาดใครในเล็บอนี้เนาะเมื่อจังเมือ่อละโอ้ใครใครจะพุดไปแล้วก็เชคี่ชคสี่ีโย่ความนั่นเขาเอาสองร้ยอยเก้าสิบค,ความดันนะโอ้ thao xem vô biết <laughs> <Móng, coughs> là mời đâu món món có bị kín kín phết à kín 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 đấy bấm dụng hàng cài xoay xù mới mình thôi nên có bài Thì nói có nó ตก็คกือไข่ทั่วบินนะไม่ไข่โอ้ไข่มันเทินจะเต่งกับไข่บอกกับบานบอกเว่งนะไข่ไข่มิดไข่แน่ทุกคนเลยเพิ่งกะาไข่นแน่ซื้อกอกซีโอเคยช่เนาะโอเคอย่าดีไม่แห้งทวนเลยเพิ่งมาเจาะเบิงเ่งเพื่อนหนึ่งขอยกะคือว่าแต่พี่ขวายู่เฮิรนมาอยู่เฮิรนเหมือนหนึ่งไปไปมาไปมา ไปเที่ยวมาอยู่ไปเพือเมืองลมไปซื้อน้ำมันน้ำมันก็ไ่ได้สักทีไ่ได้ไม่ได้เ็นี่ก็ไทยเท่าตะก้านี่ก็ซื้อมาไว้ยำตกก็ม่เห็ดตันี้เอาเปอทะโตก้าอยู่เราสช่ใหม่ยูเดนแล้ว Tính nói là hết nói họ lẽ hết Chúng hào sẽ hết vào đây đó Đi đấy vào đây này Mà chọp vào đây Ồ đây hơn may bẩn này đây Nhiều <laughs> <Bữa> mới hơi <đấy. cười> đi lời <đợi đấy. cười> đây oh. thật đây là Chỉ lời nằm sàng Ní hả? À? Ừ. ừ. năm sang ở đây, thôi thật ở đây năm sang ở đây chứ đấy, vậy như hơn này đây <laughs> อนะ <c oughs> ย่างที่มีแห้งก็พ่อแล้วขอเพื่อายชีวิตนี้มีข้าวกินอยู่แล้วก็พอแ,แล้วเนนดี๋ยวไว่ายได้แบบนี้เลยมาจบลเลยนะึงเที่ยวไปเที่ยวมามันคอยยุ่เพินอรับทุกคนว่าโอเคเพกลับใครแน่ละ่ะกลสิได้เมื่อก่อนแต่จังไรก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ ิได้ปิดไว้สำหรับทุกคนขอบคุขอบใจหลายาที่มาติดตามรับชมเดี๋ยววิดีโอหนะ้าโอกาสหนะ้าเพะแล้วพบกันใหม่